แล้วก็มีด้านข้าง
นะฮะอันนั้นยังเป็นมณฑปครับเขาเรียกมณฑป
ด้านข้างก็คือ
มณฑปอาจจะมีโสธรพ่อโสธรแล้วก็มี
มณฑปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านมณฑปกันเนาะ
ชมได้ครับ ครับด้านมณฑป
ค่ะ ไปค่ะ ตามพี่เจี๊ยบไปค่ะ นี่เรียกว่าอะไรคะเนี่ยพี่
อ๋อมณฑปครับมณฑป
เจี๊ยบ นี่มณฑปนะคะ
มณฑปหลวงพ่อโสธรครับ
มณฑปหลวงพ่อโสธรนี่นะคะ
โสธร
สวยค่ะ
ปรับปรุงด้วยนะจ๊ะ
ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม
จะได้ว่าให้คนแหมอยู่ในตลาดตัวอำเภอเมืองแหมวัดนี่พ่อท่านจะมาทำใครจะทำบุญทำสังฆทานก็เชิญที่หลวงพ่อนั่ง
เดี๋ยว แวะกราบหลวงพ่อก่อนนะคะ ก็คือหลวงพ่อท่านนั่งอยู่นะคะ
พ่อท่านก็ดูแลที่มณฑป
หลวงพ่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะคะ
นี่ครับ
พี่เจี๊ยบนะคะ พาชมด้านในนะคะ
ครับผม ด้านในครับ ด้านในนี้ก็จะเป็น เวลาใครมาทำบุญทำสังฆทานก็
ก็มีทางด้านนี้นะคะ
ทำสังฆทานเวลาญาติโยมมาทำบุญซื้อดอกไม้ถวายก็แล้วแต่ตามศรัทธา
ค่ะ ตามศรัทธาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกสังฆทานนะคะทำสังฆทานได้นะคะ
ครับ ทำสังฆทานครับ ครับ แล้วนี่อะไร นี้ช่วงกฐินนะฮะจะมีกฐินที่วัดเนี่ยครับ
มีเป็นช่วงกฐินค่ะ ติดกฐินได้นะคะ
กฐินได้ครับพอดีมี อันนี้ก็ยังเนี่ยฮะจะมีรูป
ค่ะ
หลวงพ่อโสธรจำลอง
มีหลวงพ่อโสธรจำลองนะคะนี่องค์ใหญ่นะคะ
ครับแล้วก็ หลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลอง
หลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปชมนะคะ
อันนี้หลวงพ่อครับอันนี้จำลอง
เป็นพระหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะจำลองมาค่ะ
หลวงพ่อวัดขิง จำลองมา ครับจำลอง
สวยงามค่ะสวยงามค่ะ
ครับแล้วก็ อันนี้หลวงพ่อโสธรจำลองมา
นี่หลวงพ่อโสธรนะคะ
ครับจำลองมา
นี่องค์นี้ก็
แต่อันนี้ใช้ทรงพระเก่าหล่อ
ทรงพระเก่าหล่อนะคะ
ครับใช้หล่อ
จำลองมาเหมือนกันนะคะ
ครับผม
นี่หลวงพ่อเดี๋ยวดูชมข้างหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ
โสธรครับ ครับผมแล้วก็สมเด็จวัดโสตะเขาครับ
หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะคะ
ครับผมครับ
นี่นะ องค์สวยค่ะ
อันนี้ก็ใช้ทรงเก่ามาแล้วก็มาทองถึงเงิน
สวย ค่ะ
และอันนู้นก็จะเป็นวัดบ้านแหลมครับ
วัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ
ครับ บ้านแหลมครับ จำลอง ขึ้นข้างบนก็ได้
นี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านบนไหมคะ
ข้างบนได้
ไปชมด้านบนนะคะ ขออนุญาตขึ้นนะคะ นี่จำลองมานะคะ
ครับผม
ในสถานที่นี้คือ
มณฑปพระราชาใช้เป็นมณฑปเรียกมณฑป
มณฑปนะคะ
ครับผมแล้วก็จำลอง
ภายในมณฑปนี้จะเป็นพระองค์ที่จำลองมานะคะ
ครับ คล้ายที่ว่าจำลอง ครับ
อ๋อ สวยงามค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ พาชมความสวยงามนะคะ ภายในวัดพิชัยสงครามนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับ ได้ครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นองค์สีทองนะคะ
แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรจำลอง
ค่ะ องค์ใหญ่นี่
ครับหลวงพ่อโสธร
องค์ใหญ่นี่หลวงพ่อโสธรนะคะ
ครับผมจำลอง ครับ
หลวงพ่อโสธรจำลองวัดพิชัยสงครามวัดนอกนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดนอกนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่นะคะ พระองค์นี้จัดทำขึ้นวันที่ 19 มกราคม 2545 นะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ นี่นะคะ องค์ใหญ่ค่ะ
ครับตรงนั้นก็จะเป็น วัดบางพลี
วัดบางพลีเหรอคะ
อยู่ด้านนี้
ที่ไหนอ๋อฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวไปชม
ครับองค์ สามพี่น้องอะครับจะเป็นพระสามพี่น้องที่ว่าเนี่ยครับตามประวัติ
ค่ะ ไปทางด้านนี้ได้เลยไหมคะ
ครับได้
เดี๋ยวไปชม อีกองค์นึงนะคะ
นี่หลวงพ่อโตวัดบางพลีใน
นี่หลวงพ่อโตค่ะ
ครับวัดบางพลีใน
วัดบางพลีในนะคะ
ครับนี่ก็จำลองมาอีกที
นี่ก็จำลองมาอีกทีนึงเหมือนกัน
ครับ
สวยงามนะคะ
ครับ
ภายใน
ในทางมณฑป
นี้ ภายในมณฑปนี้ก็จะเป็นพระจำลองนะคะทุ
มณฑป จะมีครับจำลองสามพี่น้องเขาเรียกพระสามพี่น้องครับ
กองค์ นี่องค์นี้เหรอคะ
ครับสามองค์ก็มีหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงพ่อบางพลี
อ๋อ ค่ะ เรียกพระสามพี่น้องนะคะ
เขาเรียกสามพี่น้อง ตามประวัติมาสามพี่น้องมา
ตามประวัติใช่ไหมคะ
ครับผมเขาเรียกสามพระสามพี่น้องแล้ววัดบ้านแหลมลอยน้ำมาไว้ลอย
วัด บ้านแหลมลอยน้ำมาแล้วก็มีพระโสธร
ครับทั้งสามองค์นะครับ ครับแล้วก็
องค์หลวงพ่อโสธรแล้วก็มี
ทอง แล้ว
หลวงพ่อโต
หลวงโต
วัดบางพลีในนะคะ
บางพลีใน ครับแล้วหลวงพ่อแหลมสามองค์เนี่ยครับ
วัดหลวงพ่อแหลม
คือองค์หนึ่งคือมาลงที่เนี่ยครับเอา หลวงพ่อโตวัดบางพลีในครับ
มา อ๋อค่ะ
องค์หนึ่งแล้วก็อยู่ที่หลวงพ่อโสธรก็ที่ฉะเชิงเทรา
ที่ฉะเชิงเทรา
แล้วองค์ก็ บ้านแหลมนู่นอีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
สามองค์
สามองค์เรียก
เขาเรียกสามพี่น้องพระสามพี่น้อง
พระสามพี่น้องนะคะ
ครับ ครับ
สวยงามสง่ามากเลยค่ะ วันนี้นะคะพาชมค่ะ
แล้วนี่ก็คือรูป
เดี๋ยวมาชมด้านล่างนะคะ
ด้านหน้านี่จะเป็นรูปหล่อของ เจ้าอาวาส องค์เก่า
องค์นี้เป็นรูปหล่อของท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะองค์เก่านะคะ
ครับ ครับ หลวงพ่อเขียนครับ
หลวงพ่อเขียนค่ะ
ครับจะเป็นเจ้าอาวาส ตัว ใต้ฐานท่านจะมี
ใต้ฐาน
ยัง ขององค์ท่านจะมีอันนี้อยู่ครับ
เขาเรียกอัฐิปะคะ
ศพยังมี ยังไม่ได้เผาครับ
ยังไม่ได้เผาอ๋อ
ครับยังอยู่ใต้
คือฐานใต้ล่างเนี่ยยังมีแบบว่า
ยังมีรูป ยังเป็นศพ
ยังมีรูปยังเป็นศพของท่านอยู่
ของท่านยัง ครับก็ยัง
ค่ะ
ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้
ให้ตามสมณะไอ้ท่านไอ้นั่นนะครับเพราะว่าท่านถือว่าท่านเป็นพระที่ใหญ่และมากที่สุดแล้ว
ค่ะค่ะ อยู่ใต้ฐานนะคะพี่เปียกค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ต้องแบบดูเวลาเราจะทำ เผาท่านหรืออะไรเราต้องแบบให้เกียรติท่านสมณะ
ค่ะ
ตามท่านในนี้ด้วยครับผมให้เกียรติท่านเวลางานก็เลยต้องไอ้นี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่หลวงพ่อเขียนนะคะนี่พระครูนะคะ
ครับเจ้าของ ครับ ครับนี่
อ่านป้ายหน่อยนะคะพระครูประสาท
เป็นเจ้าอาวาส ครับ ภาษาญาติคุณครับหลวงพ่อเขียน
ยติคุณนะคะหลวงปู่เขียน
อธิยาโนครับ
อธิยาโน อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยสงครามค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ต้องกราบไหว้นะคะ ขออนุญาตนะคะ วางกล้องนิดนึงนะคะ
ถ่ายท่านตอนท่าน
รูปถ่าย
ข้างด้านบนด้านรูปถ่ายท่าน
ไปชมรูปถ่ายท่านนะคะหลวงปู่เขียนนะคะ
ครับ ด้านหลัง
นี่คือหลวงปู่เขียนนะคะด้าน
ครับ
เป็นภาพ
เป็นภาพ
นะคะ
สมัยท่านยังอยู่ครับ
สมัยท่าน ยัง
ยังอยู่
อยู่นะคะนี่ค่ะภาพสวยค่ะ
ครับ ครับ
ภาพ ท่านนะคะ ค่ะ
นั้นด้านนู้นก็จะเป็น
ด้านนี้นะคะ
ครับ ทำบุญประจำวันครับ
นี่ก็คือทำบุญประจำวันป่ะคะ
ทำครับหาใส่บาตรแล้วแต่ว่าจะทำบุญก็แล้วแต่นั่นเอง
ก็แล้วแต่เราใส่นะคะประจำวันเราเลยนะคะแต่ว่าก็ใส่ได้ทุกบาทนะคะ
ครับเราใส่ ครับประจำวัน แต่เวลาวันประจำวันเขาครับทุกบาท
ใส่ได้ทุกบาท
เวลาเราจะทำอะไรจะต้อง เริ่มจาก
เริ่ม
ของเราก่อน
ใช่ อ๋อ
แล้วค่อยวนมา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็เราเกิด
สมมติว่าเราวางคานใช่ไหมครับเราก็ใส่วางคานแล้วก็ไล่พุทธ
ค่ะ แล้วก็ไล่ไปจนครบวันค่ะ
จนวน มาครบ
นี่นะคะ เป็นพระประจำวันเกิดนะคะพี่เปียกบอกว่าใส่
ครับ ครับ
ใส่เริ่มตั้งแต่วันเกิดของเรานะคะไปจนครบค่ะ
ครับ ครบรอบ
สวยงามค่ะสวยงามมากๆนะคะ
ครับ
ทั้งวัดเลยค่ะ
และด้าน
ด้านนอกก็สวยแล้วก็ด้านในนี่มีพระ
ครับ ครับและด้านข้างก็จะมีพระ
ทุกองค์นะคะ สีทองสวย
อีก
มีพระด้านข้าง
ด้านข้างด้านหลังนี่ด้านข้างในโบสถ์
ไปชมพระด้านข้างกันนะคะ
ครับด้าน
นี่นะคะ
ด้านครับเป็นด้าน
ไปค่ะ ตามพี่เปี๊ยกไปค่ะ
นี้ก็จะ ด้านหน้าด้านข้างด้านนี้จะมี สมเด็จพระจันทร์โตครับ
สมเด็จพระพุทธจารย์โตเหรอคะ
ครับผม แล้วก็ หลวงปู่ทวดครับ
หลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นพระพระมาลัยไอ้นี่ครับมวลพระ ธรณีไอ้นี่มวลผมครับ
พระองค์นี้ที่มวลผมนี่นะคะ
ครับที่เมื่อกี้ครับมวลผมครับ พระแม่มวลผมครับ
พระแม่มวยผมเหรอคะ นี่นะคะสวยงาม
พระแม่ธรณีเรียกแม่ธรณี
เขาเรียกพระแม่ธรณี
มวยผม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ทุกองค์เลยค่ะ
นี่ครับ นี่เป็นพระที่ว่าอาจารย์ท่านนำมาไอ้นี่ครับมา
นี่ สวยงามค่ะ เป็นพระประจำวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ จำวัน นี้ญาติโยมเขา ถวายมา
องค์ที่อยู่ทางด้านนี้ก็คือพระที่ญาติโยมถวาย
ครับ ครับญาติโยมเขาซื้อมาถวายให้ครับ
อ๋อค่ะ
เหมือนมาแก้บนด้วยอะไรด้วย
มาแก้บนบ้าง แล้วก็มาถวายให้กับทางวัดบ้างนะคะ
อะไรบ้าง ครับ แล้วก็ ด้านล่างก็ยังเหมือนนะครับยังเหมือนข้างบนที่ว่าเป็นประจำวัน
นี่นะคะ เป็นพระประจำวันนะคะ
ที่เราใส่บาตรว่าเราจะใส่บาตรไหนครับผม
ค่ะ
เอาวันครับตอนลำพึง
นี่นะคะ เป็นพระวันเสาร์นะคะ
ครับวันเสาร์ พฤหัส
วันเสาร์แล้วก็ไล่มาเลยนะคะ
ไล่มาเลยครับ ฟังพึงครับไม่ใช่ครับวันนี้วันพฤหัสครับ
อังคารใช่ไหมคะนี่ พฤหัส
ฟังลำพึงครับ
ปางลำพึง
อันนี้วันพุธครับ
วันพุธ
จะมี ฟังเลไลวันพุธจะมีพุธกลางวันกลางคืนครับผม
พุธกลางวันกับพุธกลางคืนปางเลไล
ครับ
นะคะ
ครับผมแล้วฟังบ่า
ปางอุ้มบาทค่ะ
ฟังบ่า อันนี้ก็จะเป็นวันอังคารปางลำอันนี้ครับ ปางสายญาติครับ
ปางไสยญาติ ปางนอนนะคะ
ครับ
ปางไสยญาติ
ครับ อันนี้เป็นปางห้ามญาติ
ปางห้ามญาติ
อันนั้นผมจำว่าหน้าปางห้ามญาติและนี่ปาง
ค่ะ
ลำพึงกับปาง ปางสมาธิปางสมาธิกับปางนี่ปางสมาธิครับ
นี่น่าจะเป็นปางสมาธิค่ะ
เป็นปางสมาธิครับ
ค่ะ
ครับ
สวยงามนะคะ นี่ก็คือเป็นพระประจำวันเกิดนะคะนี่นะคะ
ครับไม่ ครับแล้วใครจะทำบุญครับ
ทำบุญได้เลยนะคะ
นี่ครับแล้วก็
ผู้ที่มาชมเที่ยววัดนะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานที่ว่าญาติโยมเขาถวาย
นี่สร้างอุทิศให้คุณยายสมบุญสมนะคะ ชั่วชั้นนะคะ
แล้วก็อันนี้โยมเขามาถวายหลวงพ่อปาน
เดี๋ยวชมนะคะนี่ หลวงพ่อปานนะคะ
หลวงพ่อปานเขาจำลองมา
วัดบางเฮี้ยนนอก
วัดบางเฮียงนอกครับ
วัดบางเฮี้ยนอก
สมุทรปราการครับ
จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ครับ ครับ ไปทาง บางปูครับอยู่ทางนี้ไปทางด้านบางปูอย่าออกทางด้าน
หลวงพ่อปานค่ะ
ครับ
สวยๆค่ะ
ครับ ฮะ
สวยงามค่ะ
ที่เขาไว้นั่นไหมแล้วนี่ก็จะเป็นสมเด็จจารย์โต
สมเด็จพระพุทธจารย์โต
ครับอันนี้โยมเขาซื้อมาถวายให้อาจารย์
นี่นะคะองค์นี้ก็มาถวายองค์ใหญ่มากเลยค่ะสวยสวยมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับอันนี้ครับ
สวยเนียนเลยค่ะ
ครับแล้วก็องค์นี้
ก็เป็นพระที่เขามาญาติโยมมาถวายกับทางวัดนะคะ
ถวายให้อาจารย์นะถวายให้แล้วอันนี้หลวงปู่ทวดครับ
หลวงปู่ทวดนะคะ
ครับอันนี้ญาติโยมเขาก็ถวายมาให้ หนักมากนะหนักมาก
ปู่ทวด หลวงปู่ทวดก็นำมาถวายนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่เปียกพี่เจี๊ยบ
ครับผม ครับผม เฉพาะองค์นี้เข้าไปก็
คะ
6 คนหรือ7 คนผม
ต้องอุ้ม หมายถึงว่าช่วยอุ้มนี่ใช้
ไม่ไหวครับผม ช่วยกันอุ้มขึ้นมา7 คนนะ
7 คน
7 คนแล้วหนักใช้หล่อโบราณครับหนักมากหนักมากครับสององค์นี้ผมแทบร้อง
หนักมากใช่ไหม หล่อโบราณหนักนะคะ เนี่ยสององค์นี้นะคะ เวลา
เนี่ยหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อปาน
เอามาจัดเรียงไว้ที่นี่ก็
ครับ
หนักมากๆใช่ไหมคะ
หนักมากยอมนี่ครับ6 คน 7 คนใหญ่ๆนี่นะเอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่เปียกมากนะพี่เจี๊ยบมากนะคะวันนี้ที่พาชมวัดนะคะ
ครับผมครับครับ ครับครับ
คลิปนี้โฟนๆฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ